ไมเคิลคอคนนี้
อุ้ยดูว่ามัน ห่อพลาสติกมาด้วย เหมือนทำเหมือนแอปเปิลเลย แล้วนี่แกะแอปเปิลไปตั้งหลายชิ้นไม่ได้ถ่ายไว้เลยนะiPad Air Pencil
เรื่องนี้เองนะคะเรื่องแกะด้วยเปิดไม่ได้
ไม่ถ่ายไว้เลยนี่เริ่มถ่ายแล้วเดี๋ยวเราจะเริ่มเป็นยูทูบเบอร์แล้ว แนว ได้อะไรมั้งเนี่ย น้องอย่าทำลายคอนเทนต์ป่าดิ แตกไหมเนี่ยอุ้ย
ว่าต้องตัวว่าต้องตัว
โอ้เป็นกระจก มีคู่มือ ว่าสงสัยเดี๋ยวต่อไปได้ซื้อกล้องตั้งโต๊ะแล้วมั้ง น้องแกะกล่องให้หน่อยนี่ในกล่องนี้ สาย
ใช้
โอเคมีสาย USB ให้แต่ใส่กล่องมา เราเหยียบยาที่น้อง
หาที่วางอยู่
เดี๋ยวเปิดดิ คู่มือไม่อ่านเล่นเลย
กดปุ่มนี้หรือเปล่า
<laughs> ลองกดดิเป็นกลมๆกดแช่ดิ
น้อง teacher
ใช่น้องรีวิวด้วย
น้องรีวิวด้วย <laughs> รีวิวสินค้า โอเคหน้าตาพันนี้ มีกระจกสองหน้าให้ด้วยอ้าวโหทำไมลำโพง นาฬิกามันจะดังนี่ปลุกทีตื่น3บ้าน8บ้านเลยเนี่ย โอเค
ตื่นแล้ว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 
โอเคหาวิธีเปิดกันหน่อยดิ ถ้าไม่ใช่ปุ่มนั้นก็ปุ่มนี้ ถ้าไม่ใช่ปุ่มนี้ก็ปุ่มนี้ ถ้าไม่ใช่ปุ่มนี้ก็ปุ่มนี้โชว์โง่แล้วเนี่ย
ไม่ซื้อกระเป๋าอะไรมา
ไหนดูคู่มือสิ
ป๋าไม่ซื้อกระเป๋าอะไรมา
เดี๋ยวที่เขารีวิวนาฬิกาอยู่
ใส่แท็บเล็ตไม่ได้สักอันนึง
เขาไม่ได้นำเข้าประเทศไทยเขาแล้วเขาก็ไม่ได้นำเข้าประเทศอังกฤษด้วยใช่ ไม่มีเมนูภาษาไทยให้ ขอภาษาอังกฤษก็ได้แหมเก่งภาษาอังกฤษอยู่ นี่เจอแล้วปึ๊บ
น้อง teacher teacher
นี่เจอแล้ว F power on off อันกลมนี่เอง ติดแล้ว
เอ๊ะ
ตอนนี้ นาฬิกาเวลาผิด ตอนนี้ 14:45 23:43
มันจะมีปุ่มเซตอยู่ให้ป๋ากดปุ่มเซต
เอาไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันเนาะ